สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนครับผม มาห่อกล้วยครับผมพี่น้องห่อกล้วยครับผม พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม สวนกล้วยหอมครับผมพี่น้อง อย่างผมหลังห่อแล้วครับผมพี่น้องนี่ หลังห่อแล้วครับผม พาพี่น้องส้มกล้วยห่อก่อนครับผมพี่น้อง พาส้มกล้วยห่อครับผม ถ่ายให้พี่น้องได้ชม ครับผม กับสวนกล้วยหอมครับผมพี่น้อง นี่ครับผม หลังจากห่อแล้วครับผมพี่น้องนี่ มีสวยงามดีครับผม โอเคเลยครับผมพี่น้องโอเคเลยครับ มื่อนี้มาห่อกล้วยทั้งคำทั้ง มัดข้อห่วงครับผมพี่น้อง มัดข้อห่วงครับผม เชือกฟางครับผมพี่น้องเป็นเชือกฟาง เพื่อน เกษตร คอมเมนต์มานะครับผมคอมเมนต์มาว่า ค้ำแบบใดเนาะครับเนาะ ในการค้ำกล้วยครับผม จะมีอยู่ นี่ครับผมมีช่องว่าง ระหว่างเครือกับ ต้นนะครับผม ให้สอดไม้ขึ้นเมื่อครับผมพี่น้องให้สอดไม้ขึ้นไป ครับผม มันจะมี ตรงก้านใบที่ บังเครือนะครับผม ก้านใบที่มันบังเครือเนาะครับเนาะพี่น้อง ก้านใบที่บังเครืออยู่นี่ครับผม นี่ ผมจะสอดไม้ ไประหว่าง ตรงช่องนี้นะครับผมพี่น้องนี่ มันเฮาตรงเบิงเครือนะครับผมเบิงเครือว่ามันลงทางใดนะครับผมพี่น้อง ถ้ามันลงทางซ้ายเขาก็ค้ำ ให้ค้ำไม้ไปทางขวาแล้วครับเด้อพี่น้อง เฮาต้องเบิงเครือว่ามันจะไปทางซ้ายหรือว่าทางขวานะครับผมถ้าไปทางขวาก็ค้ำไปทางซ้ายครับผมพี่น้อง ให้สอดไม้ไปทางซ้ายครับผมถ้ามันมาทางขวา ครับผม เพราะว่าระหว่างเครือกับ ก้านใบนี่ครับผมพี่น้อง มันจะมี ช่องระหว่าง เครือกับก้านใบให้สอดอยู่ครับผมพี่น้อง มันจะมีเครือ นี่ครับผมคือมัน บังกันใบเนาะครับเนาะ กับก้านใบ ก้านใบมันจะบังเครือไว้มันจะบังกันไว้อยู่ครับผม ให้สอดไม้ไป ระหว่าง มันจะมี ช่องว่างสอดไม้ขึ้นไปครับผมพี่น้อง บางที่มันจะ เหมือนมันหนีบกันครับผมพี่น้องตรงกาบใบ มันหนีบกันเขาก็ เขาต้อง ส่องเบิ่งนะครับผมว่ามัน จะมีช่องว่างให้เราเสียบไม้ขึ้นไปบ่นะครับผม ในหลักการค้ำกล้วยเนาะครับเนาะ ครับผม เพราะว่า มัน ครับถ้าเบิ่งได้ ด้วยสายตานี่บ่ เชื่อว่ามันจะนี่นะครับผมนี่ ถ้าเบิ่ง หลังไม้ก็ได้ครับผมพี่น้องหลังไม้ ตรงที่ผมค้ำ นี่ครับผมจะมี ช่องว่าง ระหว่างสอดไม้ขึ้นไปครับผมนี่ ช่องว่างระหว่างสอดไม้ขึ้นไป ครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับผมพี่น้อง ผมถ่ายกล้องหน้าถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะครับผม ในหลักการค้ำกล้วย ตรง ก้านใบตรงนี้ ตัดทิ้งได้เลยนะครับผมพี่น้องนี่เดี๋ยวมึงจะเอาเกี้ยวมาตัดทิ้งได้เลย ครับผม เรียกว่าเคี่ยวเกาะนะครับเนาะ เอาเคี่ยวเกาะมาก็ได้ ตัดทิ้งก็ได้ครับผม เป็นเคี่ยวตัดหญ้าตัดหยัง นะครับผม แบบเขา ใส่เกี้ยวก็ได้ขอเกี้ยวเขาก็ตัดลงก็ได้ครับผมตัดทิ้งได้เลยนะครับผม นี่ครับผม ลักษณะของต้น มันจะบ่งบอกว่าอะไรนะครับเด้อมันจะบ่งบอกว่า ว่าเขาจะค้ำทางใดทางใด นะครับผม มันก็แล้วแต่เครือเนาะครับเนาะ เพราะว่าเครือมันจะ หันไปทางซ้าย หันไปทางซ้ายให้เราค้ำไม้ไปทางขวานะครับผมพี่น้องสอดไม้ขึ้นไปทางขวาเลยครับผม สอดไม้ขึ้นไปทางขวา ครับผม ลักษณะของเครือ มันจะเบนไปทางซ้ายนะครับเนาะ บางที่มันจะเบนมาทางขวาเขาก็ค้ำไปทางซ้ายนะครับผมค้ำไม้ไปทางซ้ายเลยครับผม สอดไม้ไปครับผม ในหลักการค้ำกล้วย บ่ถือว่ายากเนาะครับเนาะพี่น้องบ่ถือว่ายาก ถ้ากาบใบมันบังเฮาตัดทิ้งได้เลยนะครับผม ให้ตัดทิ้งได้เลย นี่ มันก็บ่มีหยัง ยากครับผมพี่น้อง ในหลักการค้ำกล้วยเนาะครับเนาะ ถ้าเฮา ได้สังเกตเบิ่ง นะครับผมได้สังเกตเบิ่งว่ามันจะมี ช่องว่างระหว่างสอดไม้ขึ้นไปครับผม มันจะมีช่องว่างตรงเครือนะครับผมตรงเครือกับกาบใบเนาะครับเนาะ มันจะมีช่องว่างให้เราเสียบสอดไม้ขึ้นไปครับผม เสียบแล้วก็สอดไม้ขึ้นไปเนาะครับเนาะ นี่ ครับผมกล้วย หลังจากห่อแล้วครับผม เบิ่งแล้วก็ผิวสวยครับผมพี่น้อง ห่อด้วยถุงพลาสติกครับผม ห่อแล้วผิวสวยครับผมพี่น้อง ห่อแล้วผิวสวยครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้เลยครับผมพี่น้อง หลังจากที่ห่อไปแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ประมาณนี้แล้วครับผมพี่น้อง ในหลักการห่อกล้วยครับผม ค้ำกล้วยจากทางสวนภูผาเองครับผม ประมาณนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอทำงานต่อก่อนครับผมพี่น้อง มื้อนี้ลงมาแต่เช้าแน่ครับผม ลงมาแต่เช้า เพื่อให้งานเดินได้เร็วเนาะครับเนาะ ครับผม เป็นเจ้าของสวนเองกะนี่แหละครับผมพี่น้อง ลงมือทำอย่างเดียวครับผม จังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับผม สวัสดีครับ